แต่นี้เรามาดูนะในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการอะไรครับ แน่นอนนะหนึ่งต้องการเรื่องของสุขภาพจริงไหมครับ วันนี้ใครต้องการเรื่องสุขภาพขอดูมือหน่อยครับ เพราะทุกคนมาด้วยเรื่องของสุขภาพทั้งนั้นเลยนะส่วนที่สองเรื่องของอะไรครับ การเงินและความร่ำรวย ไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมครับ ไม่มีใครปฏิเสธเลยและวันนี้ใครมาทั้งสองเรื่องเลยครับขอดูมือหน่อยครับ แปลว่าทุกคนมาทั้งสองเรื่องเลยงั้นคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ที่นี่ที่เดียวแล้วเพราะเป็นลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าก็เป็นลิขสิทธิ์แผนการตลาดก็เป็นลิขสิทธิ์นะชื่อว่า Prime7 Hybrid นะของเราเป็นแผนการตลาดที่ถือว่าสุดยอดณเวลานี้แต่ก่อนที่จะเข้าแผนเนี่ยเรามาพูดถึงที่มาที่ไปก่อนว่าวันนี้เราทำงานหนักทุกวันนี้เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรฮะ เงินทั้งนั้นเลย และเงินไปสร้างอะไรครับสิ่งต่างๆมากมายที่เราต้องการ ผมสรุปง่ายๆว่าวันนี้เราต้องการได้เงินมาเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นถูกไหมครับ เราทุกคนต้องการชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ เราถึงทำงานหนัก ถ้าวันนี้เราจะพูดว่างานคือเครื่องมือสร้างชีวิตได้ไหมครับ คุณภาพชีวิตเราจะดีไม่ดีเนี่ยนะมันอยู่ที่งานที่เราทำถ้าวันนี้เรามีรายได้อยู่ที่ 5,000 บาท กับคนที่มีรายได้ 50,000 เนี่ยคุณว่ามีความแตกต่างไหมครับ แตกต่างกันอย่างมากเลย คุณภาพชีวิตของคนที่มีรายได้ 50,000 จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และเราลองถามตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำมันตอบสนองเราได้ไหม วันนี้เราอาจจะทำงานที่เราทำอยู่แต่มันตอบสนองสิ่งที่เราต้องการได้ 100% หรือเปล่ามันอาจจะตอบสนองได้ 20% 30 40 หรือ 50% เราถึงต้องหาอะไรครับหาสิ่งต่างมาเพิ่มเติมเพื่อให้เราได้ 100% ตอนนี้เรามาดูนะถ้าเกิดวันนี้เนี่ยมีเครื่องมือ นะเครื่องมือให้คุณเลือกเนี่ยนะที่จะสร้างชีวิตเนี่ยนะครับ1นะจะมีบันได2บันไดเลื่อน3ลิฟต์ เราจะเลือกอะไรครับ มีเหตุผลไหมครับที่เลือกลิฟต์ เร็ว นะเร็วนะการเดินทางดีมากเลยเพียงแค่เข้าไปถึงกำหนดเป้าหมายเลย ก็เช่นเดียวกันถ้าวันนี้เราจะเดินทางไปเชียงใหม่ คุณเดินได้ไหมครับ เดินได้ถึงได้แต่ใช้เวลานาน ขึ้นรถบัสได้ไหมครับ ขึ้นเครื่องบินได้ไหมครับและไหนมีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดครับ ก็คือเครื่องบินนั่นเอง สรุปง่ายๆถ้าวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราเองและเราเลือกเครื่องมือที่จะเป็นลิฟต์มันอาจจะต้องเสียในเรื่องของอะไรครับการลงทุนที่สูงขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่มันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เรามาดูกันนะครับนักวิทยาการเนี่ยนะฮะนักเขียนหนังสือแต่บางทีพูดนะเมื่อเช้าใครทานข้าวมาแล้วบ้างครับขอดูมือหน่อยครับ เยอะเนาะตอนเที่ยงทานไหมครับ นะผมมาเช้านะฮะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยถ้ามาจัดงานข้าวยังไม่ได้ทานกะว่าเดี๋ยวจะจบงานนี้แล้วทานทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะได้เฉลิมฉลองก่อนนะครับและเราก็ไปฉลองกันที่หลังดีไหมครับ นะผมเชื่อว่าหลายท่านวันนี้ก็เตรียมที่จะฉลองแล้วนะครับนักวิชาการก็บอกเลยนะครับว่าคนที่รวยมองหาวิธีการสร้างเครือข่าย ขณะที่คนทั่วไปมองหางานทำเพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับมันจึงตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตได้ นะครับเพราะอะไรครับถ้าคุณตั้งใจทำจริงเนี่ยนะฮะมันคือธุรกิจมหัศจรรย์ธุรกิจนี้ที่มหัศจรรย์เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะครับมันอะไรครับรวยเร็ว นะฮะความร่ำรวยที่มาไวมากนะลงทุนต่ำ ผลตอบแทนสูงเงินลงทุนได้กลับไวและไม่มีความเสี่ยงถามว่า 4-5 ข้อที่กล่าวมาดีไหมครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาไม่จำกัดอายุเพศและการศึกษา ธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจมหัศจรรย์ที่คนอายุ 65-70 ก็สามารถจะทำได้ คนที่ไม่จบการศึกษาคนที่จบป.3 ป.4 ก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้มันคือธุรกิจมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ มันถูกต้องเลยนะครับตอนนี้เรามาดูนะฮะวิธีการที่เราจะไปถึงฝันเนี่ยทุกคนมีฝัน อย่างที่บอกไปดีมนะทุกคนมีฝันอยู่แล้วนะฝันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนมีแต่เรามีวิธีการที่จะไปหาฝันของเราได้หรือเปล่าวันนี้เราใช้ Prime Life ครับ Prime Life มีเครื่องมือที่จะพาเราไปถึงฝันแต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยนะที่เราจะใช้ดูแลสุขภาพนำมาเป็นทุนในเรื่องของการที่จะลงทุนในการสร้างธุรกิจ นะครับเรามาดูกันนะฮะเราใช้ทุนและใช้ระบบ Destiny นะครับทำสัก 1-2 ปีมีรายได้ 5-10 ล้านบาทถ้าวันนี้ลงทุนใช้เวลา 1-2 ปีมีรายได้ 10 ล้านบาทคุ้มไหมครับ เอาไหมครับ คุณต้องเอานะถ้าวันนี้คุณเป็นนักธุรกิจคุณต้องดูว่ามัน อะไรฮะกำไรหรือขาดทุน นะคุ้มค่าไหมนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับแผน Prime 7เนี่ยนะครับ1ชื่อ1รหัส worldwide ทั่วโลกเลยค่าสมัคร350 บาทคุณได้คู่มือได้แฟ้มได้ซีดีได้โบรชัวร์ได้ใบสมัครทุกอย่างครบหมดนะครับตอนนี้เรามาดูนะฮะในเรื่องของราคาสินค้าราคาทั่วไปเนี่ยนะอย่างผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าสุดยอดเป็นนวัตกรรมนะฮะไม่มีคู่แข่งเป็นลิขสิทธิ์เดียวหนึ่งเดียวนะฮะในประเทศไทยนั่นคือ Prime Life ราคาทั่วไป 1,200 บาทราคาสมาชิกอยู่ที่800 บาทถ้าวันนี้เราไปขายเนี่ยนะเราจะได้ส่วนต่าง400 บาทเขาเรียกว่าอะไรครับกำไรขายปลีก1กล่องเราได้400ถ้า10กล่องเท่าไหร่ครับ 4,000 นะแล้วแต่คนชอบขายก็ขายนะครับแต่วันนี้ในเรื่องของธุรกิจเรามี4แพ็กเกจให้เลือกนะครับ1 2 3 4นะครับแพ็กเกจที่1เนี่ยนะครับในการลงทุนก็คือ 1,600 บาทนะครับหรือซื้อ2กล่องแพ็กเกจที่2นะครับลงทุนอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับหรือว่า5กล่องแพ็กเกจที่3นะถือว่าเป็นโปรโมชั่นในวันนี้ด้วย นะครับ20 กล่องเป็นเงิน 16,000 บาทแต่คุณได้แถมกี่กล่องครับ4 กล่องนะในวันนี้วันเดียวนะครับแล้วแพ็กเกจที่4นะครับเป็นแพ็กเกจของ mobile เลยนะลงทุน200 กล่องนะครับเป็นเงินก็ 160,000 บาทแต่คุณได้ค่าบริหารองค์กรที่ส่งยอดผ่านคุณเนี่ย 20% ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะแต่ละแพ็กเกจที่1เนี่ยนะครับคุณจะมีรายได้นะครับสัปดาห์ละ 15,000 นะครับค่าแนะนำ 50% นะครับแพ็กเกจที่2รายได้สัปดาห์ละ 90,000 คุณได้ค่าแนะนำ 100% แพ็กเกจที่3นะฮะคุณจะมีรายได้สัปดาห์ละ 150,000 และแพ็กเกจที่4นะครับคุณจะมีรายได้สัปดาห์ละ 270,000 อันนี้คือผลประโยชน์ในการลงทุนแต่ละแพ็กเกจ เรามาดูนะครับทุกตำแหน่งเนี่ยนะครับการันตียอดนะ1กล่องต่อเดือนหรือการรักษายอดนะครับเป็นเงินก็800 บาทเขาบอกแผนพามไลฟ์เนี่ยเป็นแผนที่รักษายอดน้อยที่สุดในประเทศไทยคือรักษายอดแค่800 บาทและสามารถสร้างรายได้เงินล้านได้ถามว่าดีไหมครับ นะเป็นจุดแข็งและจุดเด่นของแผนนี้เลยเรามาดูรายได้ทางที่1นะครับผมพูดถึงค่าแนะนำ 100% เลยถ้าวันนี้คุณแนะนำคนมาเนี่ยนะครับซื้อ160 PV คุณรับเท่าไหร่ครับ160 บาทถ้าทางนู้นก็ดูจอนู้นก็ได้นะครับถ้าวันนี้คุณแนะนำมา400 PV ก็รับ400 บาทถ้าแนะนำมา 1,600 PV ก็รับ 1,600 บาทถ้าแนะนำมา 16,000 PV ก็รับ 16,000 บาทจำง่ายไหมครับ จำง่ายมากเลยนะครับถ้าวันนี้คุณแนะนำมาเยอะ10 คน คนละ 16,000 10 คนรับเท่าไหร่ครับ 160,000 แล้ว คุ้มค่าการลงทุนคุ้มค่ากับการทำงานไหมครับ คุ้มค่าอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำมากรายได้ยิ่งมากตรงนี้นะแต่แผนการตลาดที่นี่นะครับคุณแนะนำมากก็ติดตัวได้แค่2 คนเท่านั้นที่เหลือต้องโยนไปช่วยลูกทีมข้างล่างอันนี้ก็คือจุดดีของแผนเพราะฉะนั้นทุกคนจะช่วยกันในองค์กรและบริหารองค์กรแค่2ทีมแค่นั้นเองเป็นจุดที่ถือว่าการทำธุรกิจง่ายมากนะครับรายได้นะฮะในเรื่องของค่าบริหารทีมงานซ้ายขวาเราคิดจากทีมอ่อน 75% ทีมอ่อนนี่คือยอดที่ซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับและข้างใดที่มีคะแนนเยอะถือว่าเป็นทีมแข็งข้างใดที่มีคะแนนน้อยเรียกว่าทีมอ่อนในการคำนวณต่ำสุดเนี่ยนะครับเราคำนวณอยู่ที่ซ้าย400ขวา400ถ้าไม่ถึงเก็บไว้ให้ถ้าเกินเก็บไว้ให้นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับเมื่อเราคูณไปแล้ว 75% เราก็จะได้300 บาทหรือเรียกว่าเป็น1คู่ถ้าคนชอบคู่คือซ้าย400ขวา400นับเป็น1คู่คู่ละ 300 บาทจำง่ายๆนะครับถ้าวันนี้ยอดมานะข้างซ้ายมา 200,000 ข้างขวามา 40,000 ในการคำนวณจะเอายอดที่ต่ำสุดมาเป็นตัวตัด balance ในการคำนวณนะครับก็ 40,000 มาเป็นตัวตัดแล้วคูณ 75% เราก็รับ 30,000 บาทหรือถ้าเกิดนับเป็นคู่กี่คู่ครับ100 คู่จำง่ายๆคะแนนที่เหลือเก็บไว้ไม่ตัดทิ้งนะแต่ถ้าเกิดเป็นแผนจับคู่ส่วนใหญ่พอจับคู่ได้ปุ๊บเป็นไงครับล้างทิ้งนะอันนี้เก็บไว้ให้สมมติสัปดาห์ถัดไปคะแนนมาอีก 80,000 นะเราจะเห็น 80,000 เป็นคะแนนที่ต่ำกว่าเอาคะแนนต่ำมาเป็นตัวตัดนะครับแล้วคูณด้วย 75% ข้างใดข้างหนึ่งนะครับรายได้ที่เกิดขึ้นคือ 60,000 บาทหรือถ้าเกิดนับเป็นคู่ก็คือ200 คู่นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับคะแนนที่เหลือเก็บไว้ให้ บริษัทบอกว่าจะคำนวณสูงสุดแบบนี้นะครับ 360,000 PV ซ้ายและขวานะครับถ้าเป็นเงินก็คือ 270,000 บาทถ้าเป็นคู่คือ900 คู่ต่อสัปดาห์สัปดาห์ละ 270,000 เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ1 ล้านกับเท่าไหร่ครับ 80,000 บาท ถ้าวันนี้การลงทุนและสร้างรายได้1 ล้านกับ 80,000 บาทได้ภายใน1 เดือนดีไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันได้ไม่ถึงเอาไหมครับ เอานะครับคือเราไม่ปฏิเสธถูกไหมฮะแต่เกิดลงทุนแล้วไม่ได้เอาไหม ไม่เอาเห็นว่าเราถามกันง่ายๆตอนนี้เรามาดูนะครับเมื่อคนที่เราแนะนำมาเขาก็จับคู่เหมือนกับเราและเขามีรายได้ด้วย คุณจะได้ผลประโยชน์ค่าลิขสิทธิ์อีก 20% ของรายได้เขาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะอ๋อนี่ให้ดูในเรื่องของตำแหน่งก่อนนะครับทุกตำแหน่งคำนวณเหมือนกันนะครับแต่ว่าตำแหน่งนะแต่ละตำแหน่งรับผลประโยชน์ตามตำแหน่งอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจที่1ก็สัปดาห์ละ 15,000 แพ็กเกจที่2 90,000 แพ็กเกจที่3 150,000 แพ็กเกจที่4 270,000นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคนที่เราแนะนำมา เขามีรายได้เท่าไหร่เราได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างนาย A นะเก่งมากนาย A เก่งมากเลยสามารถที่ balance ซ้ายกับขวาได้มีรายได้ 600,000 บาทในฐานะที่คุณแนะนำมาบริษัทบอกว่าให้ค่าลิขสิทธิ์คุณ 20% เป็นเงิน 120,000 บาทดีไหมครับ คุณจำไว้เลยว่าคนที่คุณแนะนำมาไว้ตรงไหนก็ได้เขามีรายได้เท่าไหร่คุณได้ด้วย 20% นะครับถ้าเขารับ 300,000 เอา 20% คูณเข้าไปคุณรับเท่าไหร่ครับ 60,000 บาท ถ้าลึกลงไปวางตรงไหนก็ได้นาย C คุณแนะนำมาเช่นเดียวกันเขามีรายได้ 30,000 คุณก็ 20% คูณเข้าไปคุณก็จะมีรายได้อยู่ที่ 6,000 บาท นะครับหรืออีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับสมมติเราวางนายดีนะไว้ข้างขวานายดีเป็นคนที่เก่งมาก นะครับเป็นคนที่สามารถสร้างเครือข่ายและมีรายได้สูงที่สุดในองค์กรเขามีรายได้1 ล้านบาท คุณอาจจะไม่เก่งแต่คุณแนะนำคนเก่งมาได้ในฐานะที่คุณแนะนำมาได้ 20% ของรายได้1 ล้านคือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ 200,000 บาท ถ้าวันนี้คุณแนะนำช่วยลูกคุณให้มีรายได้1 ล้าน คุณได้ 200,000 บาท เอาไหมครับ มันคือผลประโยชน์ที่ถือว่าสุดยอดที่สุดนะครับ